เสียงนาฬิกาแขวนผนังยี่ห้อหรูหราดังติ๊กต๊อก อย่างเชื่องช้า ในห้องนั่งเล่นอันโออาของคริสฮาส รัตนากร ความเงียบสงบในยามค่ำคืนนั้น ถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศตึงเครียดที่กัดกินทุกอณูของอากาศเย็นยะเยือก พิมพ์ชนกยืนอยู่กลางห้องโถงกว้างขวาง ท่ามกลางแสงไฟคริสตัลระยิบระยับ แต่กลับรู้สึกเหมือนยืนอยู่ท่ามกลางพายุหิมะ อันเหน็บหนาว เสื้อคลุมผ้าไหมที่เธอสวมใส่อยู่นั้น ไม่สามารถให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายที่กำลังตั้งครรภ์อ่อนๆได้เลยแม้แต่น้อยนิด ความจริงที่ว่าเธอกำลังอุ้มท้องลูกของธีรเดชอยู่ในครรภ์เดือนที่สามนั้น ไม่สามารถเปลี่ยนแววตาเย็นชาของผู้เป็นสามี ให้คลายความแข็งกร้าวลงได้เลย แม้แต่วินาทีเดียว เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอด้วยท่าทีเย่อหยิ่ง และเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ราวกับว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขา ไม่ใช่ภรรยาที่ร่วมชีวิตกันมานานหลายปี แต่เป็นเพียง